สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะในหัวข้อที่ว่าคนที่ห่างหายจากคุณไปเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ค่ะเรามีด้วยกันทั้งหมด2กองเลือกนะคะกองเลือกที่1นะคะ Eight of Cups นะคะแบบนี้นะคะ กองเลือกที่2นะคะ Queen of Cups นะคะแบบนี้นะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหากใครเลือกได้แล้วนะคะรายละเอียดของ time stamp นะคะอยู่ด้านล่างนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ Eight of Cups นะคะแบบนี้นะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมนะคะไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะค่ะไพ่ได้ถูกเปิดไว้แล้วนะคะเรามาดูกันนะคะ ได้ถูกสับไว้แล้วนะคะ ค่ะเขาคนนี้นะคนที่เงียบหายจากคุณไปนะในอดีตนะคะเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะแยะเลยนะคะ7ถ้วยนะคะมีความสัมพันธ์มากมายในชีวิตเขานะคะและเขาก็อาจจะ move on ออกจากความรู้สึกของคุณไปออกจากสิ่งที่คุณได้เคยอยู่ด้วยกันนะคะเขาอาจจะออกไปกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ แต่เมื่อเขาออกไปแล้วนะคะ ในตอนนี้เมื่อเขามาเห็นคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเขาก็เนี่ยค่ะ เหมือนเป็น The Tower นะคะเหมือนสิ่งที่เขาได้ทำลงไปนะคะมันเป็นสิ่งที่พังทลายลงไปอย่างฉับพลันนะคะเขาได้ทำสิ่งเหล่านั้นนะคะ และเหมือนเขาก็ได้รู้สึกว่า เขามืดแปดด้านนะคะไม่รู้จะทำยังไงนะคะเหมือนเขาก็ รู้ตัวค่ะว่าเขาทำผิดพลาดลงไปนะคะเป็น8ดาบ สิ่งที่เขาแสดงออกมาในตอนนี้คือการแอบซ่อนความรู้สึกของเขานะคะเขาในตอนนี้นะคะเขาแอบมองคุณอยู่ดูคุณอยู่นะคะ7ดาบนะคะถึงแม้เขาจะก้าวเดินออกมาแล้วก็ตามนะคะแต่ว่า สายตาเขายังคงแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ ค่ะแม่หมอลืมบอกไปนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ค่ะมาดูกันต่อนะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์นะคะ ดูลึกลับน่าค้นหานะคะ เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ Two of Pentacles นะคะ หรือเขาตอนนี้อาจจะกำลังหมุนเงินอยู่ก็ได้นะคะ balance ชีวิตของตัวเองอยู่นะคะ เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ เขาอาจจะมองว่าตอนนี้คุณอาจจะทำงานหาเงินหารายได้นะคะ เขาเห็นคุณแล้วคุณดูขยันขันแข็งในการทำงานนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ เขา รู้ใจตัวเองนะคะว่าเขารักคุณนะคะ Two of Cups นะคะ ไพ่ทำขวัญอยากบอกอะไรนะคะ เหมือนเขาไม่มีคุณตอนนี้เขาเป็นซึมเศร้าหรือเปล่านะคะ ดูเหมือนเศร้าๆ ดูเหมือนหาทางออกไม่ได้ในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเขาอาจจะอยู่ในสภาพแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ คิดมาก เขาได้แต่แอบมองคุณ แอบดูคุณนะคะ มองคุณอยู่ห่างๆ ในใจเขานะคะ อยากจะเปิดเผยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เผยแพร่นะคะ ค่ะมาดูไพ่ต่อนะคะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะมีโอกาสนะคะ ที่คุณและเขาได้มาปรับความเข้าใจกันนะคะ อีกไม่กี่เดือนหลังจากนี้ไปนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ Queen of Cups นะคะแบบนี้นะคะ ค่ะในหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกของคนที่ห่างหายจากคุณไป เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ค่ะหากแม่หมอพูดหัวข้อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ อาจจะจำผิดจำถูกบ้างนะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะไพ่ได้ถูกสับไว้แล้วนะคะ เหมือนเมื่อเขาและคุณได้ห่างหายกันไปนะคะ ตอนนี้เขามองคุณอยู่นะคะ เขาแอบมองคุณอยู่นะคะ เป็นเจ็ดดาบนะคะ เฝ้ามองคุณดูคุณแอบบางทีอาจจะส่องคุณแบบเงียบๆ โดยที่ไม่ให้คุณได้รู้ตัวนะคะ แต่คุณอาจจะรู้ด้วยสัญชาตญาณของคุณเองก็ได้นะคะ เขามองว่าตอนนี้คุณดูสดใส คุณดูร่าเริงนะคะ คุณเหมือนอาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆอยู่นะคะ ในตอนนี้มี passion กับสิ่งที่คุณทำนะคะ แต่เมื่อเขามองคุณมีความสุขแบบนี้นะ เขารู้สึกเจ็บปวดนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาแล้วก็ได้นะคะ ในตอนนี้นะคะ คุณอาจจะดูนิ่งเฉยใส่เขานะคะ แล้วก็ดูมีความสุขลันล้านะคะ แต่ในใจเขานะคะ อยากจะมอบสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ 6 เหรียญนะคะ เขาอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ The Chariot นะคะ เขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณนะคะ ต่างประเทศได้ต่างแดนได้นะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มาดูไพ่กันต่อนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขามองมานะคะ คุณดูสามารถ balance ชีวิตของคุณได้ดีนะคะ ดูมีความสงบ มีความนิ่งนะคะ อาจจะนิ่งๆเฉยๆใส่เขานะคะ ในตอนนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบเข้าสังคมได้นะคะ ดูร่าเริง ดูสดใสนะคะ ดูมีความสุขนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ตลกนะคะ สามารถสร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนได้นะคะ คุณคือรักเดียวนะคะ ที่อยู่ในหัวใจนะคะ Eight of Cups นะคะ คุณเป็นรักเดียวที่เขายังคงคิดถึง ยังคงมีคุณอยู่ในหัวใจส่วนก้นบึ้งในหัวใจของเขานะคะ สิ่งที่เขาทำในตอนนี้นะคะ คือการ หยุดนิ่งนะคะ การรอคอย เขาอยากจะนำดอกไม้มาให้คุณนะคะ แต่เขายังไม่สามารถนำสิ่งเหล่านั้นมาให้คุณได้ ได้แต่หยุดนิ่งนะคะ ชะงักลงนะคะ แล้วเขาก็คิดมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เนี่ยคิดเยอะนะคะ ไพ่ทำขวัญอยากบอกอะไรนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาแบกรับความรู้สึกของเขาเอาไว้นะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เหมือนว่าตอนนี้คุณดูเฉิดฉาย คุณดูดีนะ คุณมีออร่านะคะ คุณมีความสามารถที่โดดเด่นนะคะ คุณอาจจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างในคราวเดียวกันได้นะคะ มีความหลากหลายในตัวของคุณเองนะคะ เขามองว่าคุณคือรักแท้ในใจเขานะคะ เป็นรักที่เหมือนแม่มอบให้กับลูกนะคะ เป็นรักที่จริงใจนะคะ ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่ Oracle นะคะ อยากบอกว่านะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะจะมีการให้อภัยกันเกิดขึ้นนะคะไพ่ก็บอกว่ามันใช่นะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้หรือคุณร้องขอไว้นะคะ มันใช่นะคะ แล้วก็ขอให้คุณนั่งสมาธินะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ ทำใจนิ่งๆนะคะ แล้วคุณจะได้รับคำตอบในจิตใจของคุณนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณนะคะทุกการติดตามทุกความสนใจนะคะ ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนมีความรักความสุขสมหวังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ